ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาเก็บมะนาวในสวนนะครับ นี่ก็เป็นผลงานที่ฝนตกติดต่อกันมา สองสาม วันนะครับ ต้นไม้ในสวนก็ล้มบ้างเป็นบางสวนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเก็บมะนาวกันครับ ตะกร้าก็สานเองครับ มะนาวก็ปลูกเองครับ ฝนตกติดต่อกันมา สองสาม วันแล้วครับ เราจะมาดูมะนาวกันครับ นี่นะครับมะนาว นี่ก็เป็นสวนมะนาวเล็กๆครับ อยู่หลังบ้านครับ เราจะหาดูลูกใหญ่ๆนะครับ ที่มีน้ำ อย่างนี้ครับ เก็บมะนาวไปทำอาหารกินตอนเย็นครับ เดินเก็บสบายใจครับ บ้านเราครับ <coughs> หลังสวนก็จะเป็นทุ่งนาครับ นี่ครับ จะเป็นทุ่งนาครับ บรรยากาศดีมากครับ เราจะเดินไปเรื่อยๆครับ เดินเก็บไปเรื่อยๆครับ มีความสุขครับ สวนเล็กๆที่บ้านของเรา ไม่ต้องไปขอใครกินครับ นี่ครับ มะนาวปีนี้ก็จะดกนิดหน่อยครับ พอได้กินครับ นี่ครับ หาลูกโตๆครับ นี่ครับ ลูกโตๆครับ นี่ครับ ใช้ได้เลยครับ ลูกขนาดนี้ นี่ก็อีกลูกหนึ่งครับ เดี๋ยวจะพาไปเดินชมสวนมะนาวเรื่อยๆครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นนะครับ ฝนครึ้มมาอีกแล้วครับ นี่ครับเป็นสวนมะนาวเล็กๆ อยู่บ้านเราครับ ไม่ต้องไปขอใครกินครับ นี่นะครับมะนาวที่เราได้มา ก็จะประมาณนี้แหละครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ครับผม สวัสดีครับ